ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับก็เป็นวันอังคารนะพี่น้องเนาะวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 นะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่07ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ก็คือเมื่อวานนี้ วันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 67 กับลาวพัฒนาออก 925 915 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 59เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่07งวดที่ผ่านมาก็ได้ แค่เฉียดๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหลุดคือเก่าเพราะว่าปู่ให้มานะครับ บนล่างวิ่งรูด4กับ2 4กับ2กับบ่มาเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่ปู่มี5 4 5 0 5 8ครับ เลขล่างไปออก59 5915บนเนาะครับ เอามีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะกับบ่ว่ากัน ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับเนาะกับปู่07นะครับ วันพุธ ที่ 6 ลาวพัฒนาปู่07นะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด6กับ7นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนปูจับคูนะครับ61 67 64 01 07 04 41 47 44นะครับ ครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้สุกๆมันๆกัน นะครับ ตัวกันนะครับเด้อ 406 174นะครับ ตัวกันเลข3ตัวพี่น้อง คอยแตกอยู่ในแม่เลข3ตัวนะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับออกสายาปูบ่07นะครับ ครับลาวพัฒนา6มีนาคม67บนล่าง6กับ7นะครับ61 67 64 01 07 04 41 47 44ครับปู่07นะครับเนาะกัน406 174นะพี่น้องเลข3ตัว ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา มักชอบจังใดกะพิจารณามุเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้อ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ก็คือพ่อแต้มมาแล้วครับพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่ง มาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม